สำนักงานคลังจังหวัดสงขลาขอสรุปมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2565 ได้กำหนดมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยได้กำหนดเป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ดังนี้ เป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายภาพรวมไม่น้อยกว่า93% การเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำไม่น้อยกว่า98% การเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนไม่น้อยกว่า75% และการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายภาพรวมรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุน100% เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ให้เร่งรัดเบิกจ่ายโดยเร็ว กรณีอยู่ระหว่างกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างให้เร่งรัดการก่อหนี้และเบิกจ่ายโดยเร็ว เป้าหมายการเบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจไม่น้อยกว่า95% การเบิกจ่ายโครงการภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคโควิด -19 ให้เร่งดำเนินโครงการและเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ขอบคุณค่ะ